สวัสดีค่ะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ ที่ปาจะมารีวิวให้ลูกค้าทุกท่านดูนะคะ จะเป็นรถรุ่น Space Cab S เครื่อง สามพัน ด้านหลังของปานี่แหละค่ะกำลังเตรียมส่งมอบให้เช้านี้นะคะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดการแต่งรถของลูกค้าเคสนี้กันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับรถรุ่นนี้นะคะ จะเป็นรถรุ่น Space Cab S นะคะ เครื่อง สามพัน ค่ะ เป็นแคปนะคะ รุ่นนี้จะมีด้วยกัน สาม สีค่ะ มีสีขาว สีบรอนซ์เงิน และสีเทาแลมโบค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่นเอ่ออาจจะเป็นโฉมปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ นี่เลยค่ะ ก็เดิมๆแล้วจะเป็นล้อกระทะนะคะเพื่อนๆ แต่อันนี้ลูกค้าค่ะ ก็มีการเปลี่ยนสเปคการแต่งนะคะ มีจะมีแม็กนะคะ แล้วก็จะมีการติดตั้งหน้าจอเพิ่มเติมนะคะ นี่เลย และมีไฟตัดหมอกค่ะ ที่ลูกค้าใส่เพิ่มเติมนะคะ อันนี้นะคะ ปกติแล้วจะไม่มีไฟตัดหมอกด้านนี้นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ก็จะไม่มีค่ะ อันนี้ค่ะติดตั้งเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ส่วนด้านหน้าเรามาดูด้านหน้าค่ะ กระจังหน้าไฟหน้านะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ส่วนมาดูสเปคการแต่งแม็กของลูกค้าเคสนี้นะคะ ลูกค้าเคสนี้นะคะ ก็จะมีการขนส่งค่ะ ก็จะไม่เลือกโหลดนะคะ ไม่ได้โหลดใด ๆ เลยค่ะ ก็จะใส่แม็กนะคะ จะเป็นแม็ก ที อี สามเจ็ด นะคะ จะเป็นสติกเกอร์ค่ะ เป็นลายสติกเกอร์นะคะ ที อี สามเจ็ด นะคะ ก้านตรงค่ะ ไออ่าค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะใส่สเปคยางนะคะ สองห้าห้า นะคะ ทับห้าห้า ค่ะ ขอบ สิบแปด ค่ะ นี่เลย พอมาดูแบบว่าไม่โหลดนะคะ ก็จะเป็นทรงนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ทรงนี้เลย เครื่อง สามพัน นะคะ จัดเต็มไปเลยจ้า เหมาะแก่การขนส่งค่ะ บรรทุกนะคะ และการออกตัวนะคะ ก็จะออกตัวได้ดีนะคะสำหรับเครื่องตัวนี้นะคะ <coughs> เดี๋ยวไปดูด้านหลังค่ะ อันนี้คือด้านหลังนะคะ เราก็มีการติดหน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอ Android ค่ะ ก็จะมีกล้องถอยหลังให้ลูกค้าค่ะ อยู่ด้านนี้ค่ะ ติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะ ค่ะ ก็จะสะท้อนออกทางหน้าจอให้เลยนะคะ นี่ทรงด้านหลังค่ะ พอไม่ใส่ พอไม่โหลดนะคะ ก็จะเป็นทรงนี้ค่ะเพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวไปดูภายในกันเลยดีกว่านะคะ สำหรับภายในรุ่นนี้นะคะ ก็จะเปิดแคปได้ เก้าสิบ องศาด้วยกันเลยค่ะ กว้างนะคะเพื่อนๆนี้เลย ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนหน้าจอใหม่ค่ะ อันนี้หน้าจอเดิมเราเก็บไว้ให้คืนลูกค้าด้วยนะคะ ส่วนหน้าจอใหม่นะคะ จะเป็นหน้าจอ Android นะคะ มาพร้อมกล้องหน้าค่ะ นี่เลยกล้องติดตั้งหน้านะคะ ก็สะท้อนออกทางหน้าจอเหมือนกันนะคะ อันนี้เคยรีวิวไปหลายรอบแล้วเนาะ ลองดูคลิปเก่าๆดูอีกทีนะคะ อันนี้ปาก็รีวิวคร่าวๆก่อนนะคะ อันนี้ภายในค่ะ เป็นเกียร์หกสปีดค่ะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆสำหรับลูกค้านะคะ ที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Isuzu รุ่นไหนนะคะ ทักสอบถามปาได้เลยค่ะ แอดไลน์ปาได้เลยนะคะ เดี๋ยวปาฝากลิงก์ได้ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อนๆ ปรึกษาฟรีค่ะ สนใจสอบถามได้ติดแบ็คลิสต์อะไรอย่างนี้ทักเข้ามาคุยกันได้เลยค่ะ นะปาใจดีนะคะ มีอะไรปรึกษากันได้เลยนะคะ ส่งรถส่งมอบรถถึงที่นะคะ เพื่อนๆ ยังไงทักมานะคะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ